เคยสงสัยกันไหมว่า ฉลามมันดุร้ายนักล่าขนาดนั้นได้ยังไง หนึ่งในเคล็ดลับสำคัญคือจมูกของมัน ผมจะเล่าให้ฟังว่าประสาทสัมผัสการดมกลิ่นของฉลามมันสุดยอดขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะ ผมยืนอยู่บนเรือกลางทะเล กว้างสุดลูกหูลูกตา เพื่อนผมทำมีดบาดนิ้วนิดเดียว เลือดซึมนิดหน่อย คุณคิดว่าฉลามที่อยู่ไกลแค่ไหนถึงจะรู้ คำตอบคือไกลมาก ฉลามสามารถรับรู้กลิ่นเลือดในน้ำได้ในอัตราส่วน 1 ส่วนในล้านส่วน นั่นหมายความว่าถ้ามีเลือดหยดเดียวอยู่ในสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิก ฉลามก็ยังได้กลิ่น แล้วระยะทางล่ะ มีงานวิจัยบอกว่าฉลามบางชนิดสามารถรับรู้กลิ่นเลือดได้จากระยะทางหลายกิโลเมตรเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูว่ามันน่าทึ่งขนาดไหน แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจกลัวไป ผมขอบอกก่อนว่า ฉลามไม่ได้ไล่ล่าเหยื่อด้วยกลิ่นเลือดอย่างเดียวนะ มันใช้ประสาทสัมผัสอื่น ๆ ประกอบด้วย เช่น การมองเห็น การสั่นสะเทือนในน้ำ สรุปง่าย ๆ คือ ฉลามมีประสาทสัมผัสการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม สามารถรับรู้กลิ่นเลือดได้จากระยะไกลมาก ๆ แต่กลิ่นเลือดเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในการล่าเหยื่อของมันเท่านั้นเอง เจ๋งใช่ไหมล่ะ